ค่ะในช่วงของชักพระนะคะ นอกจากไฮไลท์อย่างการลากเรือพระแล้วเนี่ยก็ยังมีในส่วนของกิจกรรมอีกหลาย ๆ กิจกรรมวันนี้จะพามาดูกิจกรรมซัดต้มแทงต้มกันนะคะ เป็นกิจกรรมที่สร้างสีสันในเทศกาลหรือว่าประเพณีชักพระค่ะ พาไปดูการแข่งขันแทงต้มค่ะสำหรับประชาชนทั่วไป กิจกรรมอนุรักษ์ประเพณีงานชักพระเทศบาลนครยะลา ซึ่งงานนี้นะคะ มีผู้เข้าแข่งขัน เป็นชาวบ้านจากวัดทั้งในพื้นที่จังหวัดยะลาและใกล้เคียง ลงสมัคร 6 ทีมด้วยกันทีมละ 2 คน ส่วนใหญ่ค่ะก็จะเป็นผู้สูงอายุที่มีประสบการณ์ในการทำต้ม ที่ต้องการมาร่วมกิจกรรมอนุรักษ์การทำต้ม ในส่วนของกติกาการแข่งขันแต่ละทีมนะคะ ก็จะต้องเตรียมอุปกรณ์จากบ้านให้พร้อมค่ะ ซึ่งก็จะเป็นข้าวเหนียว 2 กิโลกรัม ใช้แข่งขัน 1 กิโลกรัม ใบกระเพาะโดยจะมีเวลานะคะของแต่ละทีมทีมละ 20 นาที ผู้เข้าแข่งขันจะต้องห่อต้มไม่ต่ำกว่า 25 ลูก ซึ่งกรรมการก็จะให้คะแนนจากความสวยงาม ต้องมีขนาดเท่าๆกัน รวมทั้งค่ะความแน่นของต้ม ถึงจะเป็นผู้ชนะ โดยผู้ชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัลนะคะ 2,000 บาท รองชนะเลิศอันดับ 1จำนวน 1,500 บาท และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เงินรางวัล 1,000 บาทค่ะ
หลังจากที่สัญญาณการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นนะคะ ทุกคนก็ต่างเร่งทั้งห่อข้าวเหนียวเพื่อให้ได้ 25 ลูกตามที่กำหนด ถึงแม้ว่าในช่วงของการแข่งขันจะมีฝนตกค่ะ ทั้งผู้เข้าแข่งขันและก็กรรมการไม่มีใครหนีกันเลยค่ะ จนกระทั่งหมดเวลาการแข่งขันสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งในงานประเพณีชักพระ ซึ่งทางเทศบาลนครยะลาได้จัดขึ้นเพื่อชุมนุมเรือพระจากวัดในพื้นที่จังหวัดยะลาและพื้นที่ใกล้เคียง ให้กับพี่น้องประชาชน พุทธศาสนิกชน ได้ร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ร่วมกันแสดงออกถึงความรัก ความสามัคคีในหมู่คณะ รวมทั้งเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานทุกภาคส่วน โดยจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้จนไปถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ค่ะขณะที่บรรยากาศการจัดงานประเพณีลากพระในพื้นที่จังหวัดพัทลุงก็คึกคักเช่นเดียวกันนะคะ ที่บริเวณลานหน้าพระพุทธนิโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศนะคะ ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว พุทธศาสนิกชน ร่วมกันทำบุญเรือพระค่ะ โดยปีนี้มีเรือพระเข้าร่วมชุมนุม 20 ลำด้วยกัน แต่ละลำจะถูกตกแต่งไปด้วยไฟประดับอย่างสวยงาม เพื่อสร้างสีสันยามค่ำคืน และอีกหนึ่งสีสันที่พลาดไม่ได้ก็คือกีฬาซัดต้มค่ะ เป็นกีฬาพื้นเมืองที่นิยมเล่นในเทศกาลออกพรรษาของคนพัทลุง โดยอุปกรณ์ที่ใช้ในกีฬาซัดต้มนะคะ จะทำลูกต้มสำหรับปลาด้วยข้าวตาก ผสมกับทรายห่อด้วยใบตาลโตนด หรือใบมะพร้าวค่ะ มาสานแบบตะกร้ออย่างแน่นหนาเลยนะคะ ขนาดจะเท่ากับกำปั้นพอดีกับมือ พอเหมาะกับมือเลยค่ะ หลังจากนั้นก็จะนำลูกต้มไปแช่นะคะ เพื่อที่จะให้ข้าวตากพองตัวมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอีก เมื่อปาถูกฝ่ายตรงข้ามค่ะ ก็จะทำให้เจ็บปวด ซึ่งการปาบางครั้งก็อาจจะทำให้เลือดตกยางออกได้นะคะ ส่วนสนามหรือว่าเวทีในการซัดต้ม ก็จะปลูกยกพื้นสูง หรือว่าใช้พื้นดินธรรมดาก็ได้ค่ะ ซึ่งผู้ชนะนะคะก็คือผู้ที่ปาถูกคู่ต่อสู้ได้มากที่สุดค่ะ ซึ่งก็จะเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นในประเพณีชักพระในพื้นที่จังหวัดพัทลุงนั่นเองค่ะ